เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สามสิบเอ็ด สว่างออกมา ตอนนี้ก็ใกล้จะสว่างแล้ว ทำวัดเช้าก็เสร็จสิ้นลงไป หลังจากทำวัดเช้าก็จะมาเล่าธรรมะเล็กๆน้อยๆให้เราฟังทุกวัน วันแรกวันที่สองวันที่สามเข้ามาแล้ว วันนี้จะเล่าเรื่องอะไร นักปฏิบัติทั้งหลาย ที่ปฏิบัติมาก็หลายครั้งหลายทีหลายหนหลายปีมาแล้ว ปฏิบัติธรรม มันผิดหรือมันถูกอย่างไร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่าปฏิบัติอย่างนี้มันไม่ผิด มีอยู่สามประการ การปฏิบัติที่ไม่ผิดสามประการนั่นก็คือหนึ่งอินทรีย์สังวร สองก็ โภชเนมัตตัญญุตา สามก็ชาคริยานุโยค เนี่ยสามข้อนี่นะสามข้อ สามข้อนี้เนี่ยถ้าปฏิบัติตามนี้เนี่ยมันจะไม่ผิดมันจะไม่มีการไปถกไปเถียงกัน มันจะไม่มีการไป ว่าคนนั้นทำผิดคนนี้ทำผิด เพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าสาม ข้อที่ว่ามานี่มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น อินทรีย์ก็คือตาอินทรีย์คือตาอินทรีย์คือหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ ที่ว่าอินทรีย์ สำรวมสำรวมอย่างไร สำรวมตาตอนไหน ตอนที่มันเห็น ตอนที่มันเห็น ถ้าเห็นเราเห็นอะไรเห็นรูป ตาเห็นรูป อาจจะเป็นรูปสวย รูปไม่สวย หรือเห็นอาหารเห็นผลไม้เห็นผู้คนอย่างนี้นะ ตาเห็นรูปแล้วมันไม่เข้าไปปรุง มันก็ไม่เข้าไปปรุงว่ามันสวยมันงาม มันขี้เหร่อย่างไร นี่ถ้าเป็นรูปคนนะ ถ้าเป็นวัตถุสิ่งของก็เหมือนกัน มองเข้าไปแล้วไม่เข้าไปปรุง สำรวมอย่างไรสำรวมตา เอาความรู้สึกมาไว้ที่ตาเมื่อได้เห็น เมื่อได้เห็นแล้วเอาตาเอาความรู้สึกมาไว้ที่ตา ดึงความรู้สึกมาไว้ที่ตา พอดึงความรู้สึกมาไว้ที่ตาเท่านั้นแหละ ภาพที่มันจะปรุงว่าสวยหรือไม่สวยงามหรือไม่งามน่ากินหรือไม่น่ากิน มันก็จะดับลง มันก็จะดับลงนี่คือวิธีการ สำรวมตา สำรวมหูก็เหมือนกันหูเราได้ยินอะไร ได้ยินคนก่นได้ยินคนด่า ได้ยินคนสรรเสริญแม้กระทั่งได้ยินเสียงดนตรี ได้ยินเสียงขับร้องเนี่ยถ้าได้ยินแล้ว บางครั้งบางทีเนี่ยมันไม่ได้สำรวม เมื่อไม่ได้สำรวมมันก็เข้าไปวิจัยวิจารณ์ บางทีก็บอกว่าเสียงดังเกินไป บางทีก็บอกว่าเสียงไม่เพราะ บางทีก็บอกว่าเสียงนี่มันรบกวนมันรบกวนใคร มันรบกวนเราแต่ถ้าเราสำรวมเนี่ย มันมาไม่ได้ ไม่ได้มารบกวนสำรวมเข้าไปที่ไหน สำรวมเข้าไปที่หู หูได้ยินเนี่ยเอาสติหรือว่าความรู้สึกไปไว้ที่หูเนี่ย เอาสติหรือ ความรู้สึกเนี่ยไปเพ่งไว้ที่หูดึงเข้ามาที่หูปั๊บมันหายทันที หายอะไรเสียงที่ไม่ดีไม่งามไม่ชอบไม่ชอบใจไม่ชอบใจมันไม่เข้าไปปรุง มันก็หายไป นะมันก็หายไปนะ นี่สำรวมหูตาหูจมูกก็เหมือนกัน จมูกนี่ก็มีกันทุกคนมีกันทุกคนกลิ่นมันจะมีอยู่สองกลิ่นนั่นแหละ กลิ่นที่ชอบใจและกลิ่นที่ไม่ชอบใจ กลิ่นที่ชอบใจก็เป็นกลิ่นหอมหอม ถ้ากลิ่นเหม็นเหม็นน่ะไม่มีใครชอบใจนะไม่มีใครชอบใจ อย่าง กลิ่นที่มันหอมหอมจะเป็นกลิ่นกลิ่นของดอกไม้หรือเป็นกลิ่นของ แป้ง กลิ่นของน้ำหอมอย่างนี้นะ คนจะชอบนะคนจะชอบในสิ่งที่ว่ากลิ่นหอมหอม ถ้าเป็นกลิ่นเหม็นเหม็นแล้วก็ สัตว์ตายบ้างขยะบ้าง หรือแม้กระทั่ง สิ่งที่มันออกมาจากร่างกายเราไม่มีใครชอบ แต่ถ้าสำรวมแล้วมันจะไม่มีชอบไม่ชอบ มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่จมูกของเรา สำรวมเข้ามาที่จมูกตั้งสติเข้าไปที่จมูก กลิ่นนั่นมันก็หายไปเหมือนกัน กลิ่นที่ว่ามันเหม็นๆเนาะกลิ่นที่ว่ามันหอมๆเนี่ยมันก็หายไปเหมือนกันนะนี่คือจมูก ลิ้นรับรส ลิ้นรับรสเนี่ยนะ มันจะเข้าไปวิจัยวิจารณ์นะวิจัยวิจารณ์ในรสนะ ในรสที่มันอร่อยรสที่มันอร่อยรสที่มันไม่อร่อย มันเค็มเกินไป นะมันเค็มเกินไปมันหวานเกินไปมันเผ็ดเกินไป หรือมันพอดี หรือมันพอดี ถ้ามันพอดีมันก็อยู่บนความกำหนัดนะกำหนัดยินดี ในรสอาหารนั้น ถ้ามันไม่ยินดีทีนี้ ถ้ามันไม่ยินดีมันก็ไม่พอใจมันก็เกิดอึดอัดขึ้นมาว่าโอ้ไม่ว่ารู้ว่ารสอะไรใครเป็นคนปรุงเนี่ย มันตามไปถึงคนปรุงนู่นนะรสอาหารก็เหมือนกัน รสอาหารรสอร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยก็ตามสำรวมก็สำรวมเข้าไปที่ลิ้น ความรู้สึกนะตั้งไว้ที่ลิ้นนะสำรวมอยู่แค่นั้นไม่เข้าไปปรุงว่าใครเป็นคนปรุง ใครเป็นคนปรุงใครเป็นคนทำอาหารนี้ทำไมมันอร่อยจัง ทำไมมันไม่อร่อยอย่างนี้มันไม่ไป มันไม่ไปมันอยู่ที่ลิ้นนะมันอยู่ที่ลิ้น จมูกลิ้นกายกายสัมผัสกายสัมผัส สัมผัสทางกาย ถ้ามันสัมผัสทางกายเนี่ยมันสำรวมเข้ามาที่กายนะมันสำรวมเข้ามาที่กาย มันก็จะเห็นนะอย่างน้อยก็สำรวมเข้ามาที่ลมหายใจ สำรวมที่เข้ามาที่ลมหายใจมันก็เป็นกายอันหนึ่ง เมื่อมาสัมผัสกับกายเรา เราก็สำรวมเข้ามาที่ลมหายใจ เมื่อสำรวมเข้าที่ลมหายใจเนี่ย เย็นร้อนอ่อนแข็งที่มากระทบกับเรา อย่างอากาศหนาวนี่ อากาศหนาว อากาศร้อนอย่างนี้นะมันไม่ได้เข้ามาทำอะไรเราได้นะ อากาศหนาวแต่มาภาพนี่สังเกตดูสังเกตดู สังเกตดูตัวเองนะหลายๆวันที่ผ่านมาเย็นไหมหนาวไหม มันก็เย็นนะมันก็เย็นมันก็หนาวแต่ถ้าเราสำรวมอยู่มันก็พออยู่ได้นะ มันก็พออยู่ได้ สำรวมเข้าไปที่ไหน สำรวมเข้าไปที่ลมหายใจเพราะลมหายใจนั้นมันคือกาย มันคือกายส่วนหนึ่ง มันคือกายส่วนหนึ่ง ลมหายใจกำหนดนะกำหนดลมหายใจกำหนดลมเข้ากำหนดลมออกหนาวก็ทำอะไรเราไม่ได้ ร้อนก็ทำอะไรเราไม่ได้อย่างนั้นแน่ ใจที่นี่ใจ ใจก็คือจิตจิตก็คือใจนั่นแหละ ในเวลาที่มันรู้อารมณ์มันรับรู้อารมณ์ภายนอก อารมณ์ภายนอกเนี่ยมันยังไม่เป็นตัวนะ มันยังไม่เห็นนะตัวนี้นะ ไม่เห็นว่ามันสวยไม่เห็นว่ามันงาม แต่มันรับรู้ด้วยใจ มันรับรู้ด้วยใจ มันดึงเข้ามา มันปรุงนั่นแหละ พูดง่ายๆว่าจิตเรามันปรุง ใจเรามันปรุง มันไปเอาข้างนอกเข้ามา ไปรับข้างนอกเข้ามา มันไม่ดูที่ตัวเรา ไม่ไปดูอยู่ในตัว มันไปรับข้างนอกเข้ามา มันก็เลยเป็นโทษ เลยเป็นโทษ สำรวมเข้าไป สำรวมใจ สำรวมจิต สำรวมใจ เราจะเอาไปวางไว้ตรงไหนล่ะ จิตเรามันถึงจะอยู่ ถึงจะอยู่ ถ้าวางไม่ถูกที่มัน มันก็ไม่อยู่นะ เอาไปวางตรงไหนก็ได้ แต่อย่าให้มันเคลื่อน สมมติว่าเอาไปวางไว้บนขา ขาที่ปวดนั่น มันก็อยู่นั่นแหละ เอาไปวางไว้ที่ปลายจมูก มันก็อยู่นั่นแหละ เอาไปวางไว้ที่ตา มันก็อยู่นั่นแหละ อันนี้คือใจนะ คือใจสำรวมใจ ผู้ใดสำรวมจิตไว้ได้ ผู้นั้นจะพ้นจากเครื่องผูกแห่งมาร นั่นแหละเราจึงมาฝึกกัน มาฝึก ฝึกสำรวมนะ สำรวมจิตมันก็มาจากสำรวมตา มันก็มาจากสำรวมหู มันก็มาจากสำรวมจมูก มันก็มาจากสำรวมลิ้น มันก็มาจากสำรวมกาย มันจึงเกิดสำรวมใจได้ จะสำรวมอย่างเดียวคือใจอย่างนั้นมันก็สำรวมยากนะ ถ้ากายมันไม่สงบระงับ มันก็เลยพร้อมกันไปทั้งสามอย่าง ไปทั้งกาย ทั้งวาจา ทั้งใจด้วย พร้อมกันทั้งสามอย่าง มันถึงจะ ถูกต้อง อันนี้สำรวมอินทรีย์ หรือว่าอินทรีย์สังวร อินทรีย์สังวร สังวรก็คือสำรวม โภชเนมัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วเราบริโภคน้อยนะ บริโภคน้อย บริโภคไม่มาก ทำไมถึงบอกว่าน้อย บริโภควันละครั้ง กินวันละครั้ง กินวันละครั้งเท่านั้น ไม่ได้มากอะไร อย่างนี้นะ บริโภคน้อย ถ้าอยู่บ้านเราทีนี้นะ ออกจากปฏิบัติธรรมไปแล้วกลับไปบ้าน จะทานอาหารวันละครั้งนี่ มันประหยัดขึ้นนะ มันประหยัดขึ้น สองมื้อแล้วนะ มื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็น ตัดอาหารมื้อเย็นออก ตัดอาหารมื้อเที่ยงออก มีแต่มื้อเช้า เช้าชั่วเที่ยง เช้าชั่วเที่ยงเนี่ย เอาอะไร เอาเวลาไหน เอาตั้งแต่เจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าเนี่ยเป็นเวลาของอาหาร เป็นเวลาของลำไส้ กินพอดีกินพอดีบริโภคพอดีนะ ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคบริโภคอาหาร บริโภคสมบัติ สมบัติที่มีกับเราเนี่ยอย่าง เอ่อเป็นเสื้อเป็นผ้าอย่างนี้นะ ถ้าเป็นเสื้อผ้าถ้าบริโภคไม่เป็นเนี่ยมันเปลืองนะมันเปลือง ได้เงินมาเท่าไหร่ ซื้อแต่เสื้อแต่ผ้ามาใส่ ใส่อยู่ทุกวันเปลี่ยนอยู่ทุกวันอย่างนี้นะ เปลี่ยนอยู่ทุกวันถ้าเป็นพระแหละเป็นพระมันไม่ได้เปลี่ยนหรอก ไม่ได้เปลี่ยนไปงานศพก็ชุดนี้ ไปงานบุญกฐินก็ชุดนี้ไปงานปฏิบัติธรรมก็ชุดนี้แหละ นั่นแหละจึงอย่าไปเดินใกล้กัน ถ้าไปเดินใกล้กันนักก็เดี๋ยวจะเกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมา โดนกลิ่นที่ไม่ชอบใจอันนี้นะ ถ้าเป็นลักษณะของการสำรวมระวังอยู่ก็จะมีการ ทำความสะอาดหนึ่งละทำความสะอาดร่างกายสองก็ทำความสะอาดเสื้อผ้าและก็ใช้พอดี ใช้พอดีอย่างที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะ ใช้อยู่ทุกวันนี้มันไม่มีสีอื่นเลยไม่มีสีเขียวไม่มีสีเหลือง มันมีแต่สีขาวอย่างนี้แหละมันพอดีในการบริโภคนะแต่เป็นอย่างนั้น อาหารก็กินวันละครั้งเสื้อผ้าก็มีอยู่ชุดสองสองชุดอย่างนี้ นั่นนะมันก็จะไม่เปลืองใช่ไหม มันก็จะไม่เปลืองในการดำรงชีวิตของเรามันก็จะพอดิบพอดี อันนี้ก็ไม่ผิดนะใครปฏิบัติอย่างนี้ไม่ผิดไม่ผิดอย่างแน่นอน ข้อที่สามชาคริยานุโยค ประกอบความเพียร ประกอบความเพียรไม่ เห็นแก่นอนมากนักเนี่ยไม่เห็นแก่นอนมากนัก ประกอบความเพียรในช่วงของการปฏิบัติธรรมนี่ประกอบความเพียรมากนะ ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าตื่น ลุกขึ้นมาตั้งแต่ตีสามโดยประมาณ โดยตีสามก็ไปหยุดเอาโน่น ไปหยุดเอา ตีห้า ไปหยุดเอาตีห้านี่มันช่วงของการทำความเพียรทั้งนั้นนะ เพียรสวดมนต์ไหว้พระอย่างนี้ถ้าไม่มีความเพียรเนี่ยประนมมือก็ไม่ขึ้นนะ ประนมมือก็ตกเนี่ยถ้าไม่มีความเพียร สวดไปสวดไปก็หลงอย่างนี้นะ ขาดสติไปแต่ถ้ามีความเพียรอยู่ต่อเนื่องอยู่มันก็ทำออกมาได้ดี เมื่อทำออกมาได้ดีอย่างนั้นนะช่วงเช้าเราก็เริ่มตั้งแต่ตีสามไปถึงตีห้านี่ก็ทำความเพียร หลังจากนั้นนะพักเปลี่ยนอิริยาบถสักเล็กน้อย เปลี่ยนอิริยาบถช่วงตีห้าไปหาหกโมงเช้านี่มันเป็นการถ่ายเท ถ่ายเทของเสียออกจากร่างกาย เป็นน้ำบ้าง เป็น สิ่งที่ไม่ใช่น้ำบ้างที่มันเสียแล้ว มันพร้อมที่จะออกมาก็เป็นช่วงนั้นแหละ เป็นช่วงที่ถ่ายเท ถ่ายเทเนี่ยมันทำความเพียรได้ไหม ถ้าเรามีสติอยู่กับการกระทำทุกอย่างนั่นแหละ มันก็เป็นความเพียร มันก็เป็นความเพียร หลังจากนั้นเราก็เพียรเดินทีนี้ เพียรเดินอยู่สามรอบ สามรอบใช้เวลาเป็นชั่วโมง ชั่วโมงกว่า สามรอบนั้น เพียรตั้งสติในการเดิน ในการเดินก้าวขาไปก็กำหนด กำหนดว่าขาขวามันก้าวไป ก้าวขาซ้ายก็กำหนดว่าซ้ายมันก้าวไป ซ้ายขวา ซ้ายขวา ขวาซ้าย ซ้ายขวานั่นแหละ หรือจะกำหนด ให้มันมีที่ยึดเข้าไปกว่านั้นอีกก็ขาขวาก้าวออกไปก็กำหนดพุทขาซ้ายก้าวออกไปก็กำหนดโธ อย่างนี้นะ บางคนมัน คิดมากนะ บางคนคิดมาก คิดลึกไป ถ้าว่าพุทโธเราจะไม่ไปเหยียบพระพุทธเจ้าหรือนั่น คิดมากแล้วนะ ถ้าก้าวขาขวาไปกำหนดพุทธนะ มันไม่ไปเหยียบพระพุทธเจ้าหรือ อย่างนี้ก้าวขาขวาขาซ้ายเคยมีคนถามนะ ที่ ที่กำหนดนะ มันกำหนดอยู่ที่ใจนะ มันกำหนดที่ใจ กำหนดรู้ที่ใจ พุทโธนะมันอยู่ที่ใจ มันไม่ได้อยู่ที่เท้า เท้านั้นอยู่ที่ความรู้สึก รู้สึกว่าเหยียบลงไป อย่างนี้นะ นั่นก็เป็นการทำความเพียรในช่วง สายขึ้นมาหน่อยก็มาฟังธรรม มานั่งฟังธรรม แล้วก็ไปพักผ่อนบ่ายแล้วก็ออกมา ออกมามานั่งสมาธิ มานั่งทำสมาธิแล้วก็ฟังธรรม เย็นแล้วก็ไปเดินจงกรม ค่ำแล้วก็มา ทำวัดสวดมนต์ฟังธรรม นั่นเห็นไหม ทั้งวันมันมีแต่ความเพียร ถ้าปรารภอย่างนี้เราก็เลยนอนน้อย กินน้อย นอนน้อย คือนักปฏิบัติ ถ้ากินมาก นอนมาก พูดมาก นั่นคือคนโง่ อย่างนั้นนะ ธรรมะจากต้นไม้ที่อยู่วัดหนองป่าพงน่ะ กินมาก นอนมาก พูดมากนะ เป็น คนโง่นะ แต่ถ้าพูดน้อย กินน้อย นอนน้อยนะ เป็นนักปฏิบัติ นักปฏิบัติก็เลยอยู่ที่พวกที่ปฏิบัติมาทั้งสามประการนี้แหละ ไม่ผิด ไม่มีอะไรจะไปถก ไม่มีอะไรจะไปเถียง ไม่มีอะไรที่จะไป ว่าให้กันว่าสำนักปฏิบัติธรรมประจำโลก ของวัดป่าหนองไฮนี่ปฏิบัติไม่ถูกก็ไม่มีใครมาว่าให้เราได้ ไม่มีใครมาว่าให้เราได้ แล้วก็ไม่ว่าให้สำนักอื่นด้วย ทำไมจึงไม่ว่าให้สำนักอื่น ก็เพราะว่าเราปฏิบัติอย่างนี้มันไม่ผิดอยู่แล้วสำรวมอินทรีย์สังวรอินทรีย์อินทรีย์สังวร สำรวมตาสำรวมหูสำรวมจมูกสำรวมลิ้นสำรวมกายสำรวมใจ เป็นอย่างนั้นเราทำไหมล่ะเราก็ทำอยู่ เมื่อเราทำอยู่นั่น มันก็เลยไม่ผิดอย่างนั้น ทีนี้ก็มาดูที่การบริโภคการบริโภคของเรา บริโภคขบฉัน มากไหมวันละครั้งก็ไม่มากนะ วันละครั้งก็ไม่มากถ้าฝึกหัดเอาเข้าจริงๆนะ มันเกลี้ยงบาทเลยนะถ้าเป็นพระเนี่ยมันเกลี้ยงบาทเลย ถ้าเป็นโยมเกลี้ยงกะละมังเหมือนกันเนี่ยเรื่องการบริโภคอาหาร เรื่องการของบริการบริโภคสมบัติก็อย่าให้มันเกินไป อย่าให้มันเกินไป ให้มันพอดิบพอดีนั่นพอดิบพอดีเอาประโยชน์มันอย่างเสื้อผ้าอย่างนี้ ประโยชน์มันก็คือทำให้ มีความ น่าดูน่าชมนี่ก็ส่วนหนึ่งก็ทำให้อบอุ่นขึ้นก็ส่วนหนึ่งนะประโยชน์มันเป็นอย่างนั้นนะ รถราก็เหมือนกันนั่นแหละรถราก็เหมือนกัน ถ้าบริโภคมากมันก็มีค่าใช้จ่ายมากเหมือนกันนะ มีรถหลายคันเนี่ยมีหลายคนนะมีหลายคนที่บอกว่า รถหรูหลายคันทำไมถึงมีหลายคันเพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้น ก็ต้องดูด้วยว่ามันมีเหตุผลอะไร อย่างวัดป่าหนองไฮเนี่ยมันมันมีเหตุผลของมันนะมีเหตุผลของมัน ถ้าเป็นคันใหญ่เนี่ยก็ใส่หลายองค์ใส่หลายรูปเดินทางไกล ถ้าเป็นคันเล็กก็ให้ พาหลวงพ่อไปแสดงธรรมนะ ถ้าเป็นอีกคันหนึ่งก็พาพระบิณฑบาต ทำงานคนละที่คนละอย่างกันอยู่ก็เป็นประมาณ ได้โย แล้วก็ทำความเพียร เช้าสายบ่ายเย็นดึกนะ เช้าสายบ่ายเย็นดึกนอนให้น้อยทำความเพียรให้มากถูกต้องตามหลักที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าอปันนกะปฏิปทาการปฏิบัติไม่ผิดสามอย่าง ฉะนั้นเช้าวันนี้ก็เลยให้ข้อคิดกับศรัทธาสาธุชน ทุกท่านทุกคนฟังแล้วก็นำไปต่อยอดเอาไปทำลองดู ถ้าไปทำลองดูแล้วมันไม่มีประโยชน์ คงไม่ใช่ ประโยชน์เกิดขึ้นอย่างแน่นอน อันนั้นก็ขอยุติในการพูดไว้ในเช้าวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีศีล ความเป็นผู้มีธรรม ความเป็นผู้บรรลุธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นั้น จงบังเกิดมีกับญาติโยม จงทุกท่านทุกคนเทอญ